สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Sneaker Today นะครับ ในคลิปเรื่องนี้ก็บอกได้เลยว่าตื่นเต้นมาก ๆ นะครับ กับรองเท้า super shoe ตัวท็อปรองเท้าวิ่งมาราธอนรุ่นใหม่ของ HOKA นะครับ HOKA Cielo X1 สองจุดศูนย์ นะครับผมสำหรับ HOKA Cielo X1 สองจุดศูนย์ คู่นี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าปรับปรุงแล้วก็ต่อยอดมาจาก HOKA Cielo X1 ปีที่ผ่านมานะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องนะครับ พาชมตัวรองเท้ากันก่อนเลยดีกว่า นี่ และนี่ก็คือ HOKA Cielo X1 สองจุดศูนย์ นะครับ หรือว่า HOKA Cielo X1 สองจุดศูนย์ นะครับ หรือว่าจะเรียกแบบไทยแบบเต็มๆนะครับ HOKA Cielo X1 สองจุดศูนย์ นะครับผมเป็นเวอร์ชันสองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ รุ่นนี้นะครับก็ตามที่เห็นเลยก็คือมีดีไซน์ที่เรียกได้ว่าปรับปรุงแบบใหม่หมดจดนะครับ มาเป็นตัวท็อปของแบรนด์เลยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาติดตามกันครับผม สำหรับ HOKA Cielo X1 สองจุดศูนย์ คู่นี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ก็คือมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงดีไซน์แบบใหม่หมดจดเลยนะครับ แล้วก็มีการนำ feedback จากรุ่นแรกนะครับ มาปรับปรุงให้รุ่นนี้มีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่รองเท้ารุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรองเท้า Cielo X1 รุ่นแรกก่อนนะครับสำหรับรุ่นแรกเนี่ยก็มาในดีไซน์ที่ค่อนข้างแบบว่า อ้วนท้วนนะ สมบูรณ์อะไรเงี้ยครับดูรองเท้ามีขนาดที่แบบใหญ่ไม่ได้มีความซิ่งเป็นอย่างมากนะครับ ก็รุ่นนี้ครับเป็นการใช้โฟม PEBA นะครับ ความหนาแน่นไม่เท่ากันครับสอง layer พร้อมกับคาร์บอนไฟเบอร์แบบ wing นะครับ ที่มีปีกยื่นออกมาด้านข้างตรงนี้นะครับผมด้านบนเนี่ยจะเป็น upper ผ้าถักนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เรียกได้ว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปแบบ ใหม่หมดจดเลยนะครับ ตามที่เราเห็นนะครับ เริ่มจาก upper นะครับสำหรับ upper ของรุ่นนี้นะครับ ได้เปลี่ยนมาใช้เป็นผ้าตะข่าย Engineer Jacquard Mesh นะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามีความโปร่งนะครับ มองเห็นไปถึงข้างในนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักเบานะครับ มีความบางนะครับ ผมมาเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็น Overlay ทรี ดี Print นะครับ วางอยู่ข้างนอกนะครับ ผมก็จะเป็นตัวโลโก้ แล้วก็เป็นเส้นโครงสร้างต่างๆนะครับ ก็ดูดีมีความสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมลิ้นรองเท้านะครับเป็นผ้าถักนะครับผ้าถัก knit แบบนี้นะครับ มีความนุ่ม แล้วก็ยืดหยุ่นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการถักทอเป็นแถวๆนะครับ ก็จะเป็นรูระบายอากาศด้านในนะครับผมตัวขอบลิ้นรองเท้าก็จะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับลดการเสียดสีกับหน้าแข้งนะครับทั้งนี้นะครับนอกจาก upper จะเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ช่วงส้นเท้าเนี่ยจะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับผมก็มีการใช้ดีไซน์แบบเอียงหลบเอ็นร้อยหวายนะครับ ตามลักษณะเฉพาะของทาง HOKA เลยก็ว่าได้นะครับ หลาย ๆ รุ่นของ HOKA เนี่ยเขาใช้ส้นเท้าลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งในรุ่นที่ผ่านมานะครับอย่าง Cielo X1 เนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของ ส้นเคลื่อนบ้างส้นไม่ล็อกกระชับบ้างนะครับเพราะว่าด้านในเนี่ยเขาจะเป็นฟองน้ำที่แบบล็อก แล้วก็โล่งตรงด้านหลังตรงเอ็นร้อยหวายตรงนี้นะครับแต่ในรุ่นนี้เนี่ยเขาได้เปลี่ยนมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นการบุฟองน้ำด้านในแบบเต็มที่นะครับรอบๆตรงนี้ชัดเจนเลยครับตรงหลังเอ็นร้อยหวายแล้วก็รอบๆข้อเท้านะครับก็น่าจะช่วยในเรื่องของการล็อกส้นเท้าได้เป็นอย่างดีนะครับผม upper เนี่ยจะดูโปร่งแล้วก็ดูระบายอากาศได้ดีมากขึ้นนะครับก็สามารถ match กับถุงเท้าสีที่ต้องการได้นะครับก็จะเป็นการเล่นสนุกกับการแต่งตัวอีกครั้งหนึ่งสำหรับรองเท้าวิ่ง super shoe คู่นี้นะครับผมด้านหลังนะครับก็เป็นคำว่า Cielo X1 สองจุดศูนย์ นะครับตรงนี้นะครับด้านในเนี่ยจะมีแผ่น heel counter บางๆนะครับไม่ได้มีความหนาอะไรนะครับแล้วก็รู้สึกถึงความเบานะครับของ upper ความโปร่งต่างๆด้านในเนี่ยก็จะเป็นเส้นโครงสร้างนะครับแล้วก็จะเป็นปีกนกนะครับของโลโก้ HOKA เขานะครับผมตัวเชือกรองเท้าเองเนี่ยก็มีการปรับปรุงรุ่นแรกเนี่ยเป็นเชือกแบบริบบิ้นนะครับหลายๆคนจะเจอปัญหาในเรื่องของการลื่นหลุดนะครับมัดทบเดียวแล้วไม่อยู่สองทบแล้วอาจจะยังมีหลุดบ้างแล้วก็ในสีที่สามนะครับของ HOKA Cielo X1 เนี่ยเขาก็ได้เปลี่ยนเชือกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยในตระกูล Cielo X1 เขาก็ใช้เชือกแบบนี้มาตลอดจนมาถึง Cielo X1 สองจุดศูนย์ ก็จะใช้เชือกแบบปกตินะครับแล้วก็มีเหมือนจุดสะท้อนแสงมาให้นะครับซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นจุดสะท้อนแสงหรือว่ามีแค่ความแวววาวเฉยๆนะครับเดี๋ยวขอไปทดสอบกันมากกว่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะกลับมาบอกในคลิปรีวิวนะครับอันนี้เราเรียกได้ว่าได้รองเท้ามาถึงเนี่ยก็มาทำการแกะกล่องให้เพื่อนๆได้รับชมกันก่อนเลยนะครับผมพื้นชั้นกลางของรุ่นนี้นะครับพื้นชั้นกลางก็ยังคงเป็นโฟม PEBA นะครับสอง layer มีความหนาแน่นไม่เท่ากันนะครับชั้นบนจะนุ่มกว่าชั้นล่างจะแน่น firm กว่านะครับแต่ว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงดีไซน์ของพื้นชั้นกลางใหม่ปรับโครงสร้างใหม่ต่างๆนะครับจากรุ่นที่แล้วนะครับผม รุ่นที่แล้วเนี่ยจะเป็นเว้าด้านนอกนะครับแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีการเจาะเสาะร่องต่างๆเพื่อนำโฟมที่ไม่จำเป็นออกนะครับเพื่อลดน้ำหนักออกไปนะครับแต่ว่ารุ่นนี้นะครับผมจะเป็นการเจาะเสาะร่องด้านในนะครับแล้วก็มีการเว้าจนไปถึงส้นเท้านะครับทำให้รุ่นนี้นะครับมีน้ำหนักที่เบาขึ้นนะครับเบากว่ารุ่นแรกนะครับผม Cielo X1 รุ่นนี้นะครับไซส์ สิบจุดห้า น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง กรัมนะครับแต่ว่ารุ่นนี้นะครับผมเพิ่งชั่งไปได้น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า กรัมนะครับหายไปเยอะเลยทีเดียวนะครับกับไซส์ สิบจุดห้า เท่ากันถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับส่วนแผ่นคาร์บอนก็ยังคงเป็นแบบ wing carbon plate นะครับก็คือมีปีกออกมาด้านข้างนะครับตรงกลางเท้าเนี่ยยื่นออกมา support ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างเท้าด้านนอกนะครับเป็นแบบเต็มความยาวเท้าเราจะเห็นได้เลยตั้งแต่หน้าเท้า กลางเท้าแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ ตรงส้นเท้าก็จะเป็นโฟมปิดไว้เฉยๆนะครับผมตัวโฟมเนี่ยก็เป็นโฟม PEBA ที่มีความนุ่มนะครับ ตอบสนองได้ไวรองรับแรงกระแทกที่ถือว่าโอเคนะครับ ในรุ่นแรกเนี่ยหลายๆ คนให้ความเห็นว่าเป็นรองเท้าวิ่งมาราธอนที่รองรับแรงกระแทกได้ดีมากๆนะครับ วิ่งจบวิ่งระยะไกลอะไรต่างๆเนี่ยจะไม่สะท้านขาไม่ล้าไม่ปวดขามากนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่ามีความหนาเหมือนกัน แต่น่าสนใจว่าจะทำได้ดีเท่ากับรุ่นแรกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้นะครับจะมีเทคโนโลยี Meta Rocker นะครับ เรียกว่า Speed Centric Meta Rocker นะครับ จะเห็นว่าความโค้งของหน้าเท้าเนี่ยมีความ aggressive มากๆนะครับ มีความโค้งมากๆ โค้งตั้งแต่ปลายเท้าจนมาถึงใต้จมูกนะครับ หลังจมูกเท้าด้วยซ้ำนะครับ จมูกเท้าของเราส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็เข้ามาจนถึงถึงช่วงกลางเท้าเลยนะครับ แล้วก็มีความเรียบ แล้วก็ตรงส้นเนี่ยก็จะมีความโค้งออกไปนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นความโค้ง Meta Rocker ได้แบบสุดๆนะครับ มีความ aggressive มากๆ ก็น่าสนใจว่าความโค้งปลายเท้าโค้งของ Meta Rocker ของทาง HOKA เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการไปข้างหน้านะครับ การกลิ้งเท้าไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ ยิ่งองศาเยอะ ยิ่งความโค้งเยอะเนี่ยก็จะทำให้ลาดเอียงเทไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับมีน้ำหนักที่เบาเนี่ยก็น่าจะทำความเร็วได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมเอาละปิดท้ายในส่วนของพื้นชั้นนอกนะครับ พื้นชั้นนอกยางเป็น sticky rubber นะครับ ในรุ่นนี้นะครับเขาบอกว่าได้ปรับ pattern ใหม่นะครับ ปรับวัสดุใหม่ จะช่วยในเรื่องของการยึดเกาะได้ดีมากขึ้นนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมลองสัมผัสตัวยางดูตรงนี้นะครับ ก็ มีความหนึบมืออยู่นะครับ แล้วก็มีความนิ่มกว่ารุ่นก่อนหน้านะครับ มาในรูปแบบโซนนะครับ ก็คือเน้นช่วงหน้า ก็คือเน้นช่วงหน้าเท้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงส้นเท้า สอง จุด ในรุ่นก่อนหน้านะครับ ตัวยางเนี่ยเท่าที่ผมจับเนี่ยเขาจะมีความแข็งกว่านะครับ มีความหนากว่า แล้วก็มีความทนทาน แต่ว่าหลาย ๆ คนบอกว่าไปเจอพื้นลื่น ๆ พื้นเปียกน้ำเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ยึดเกาะเท่าไหร่นะครับ น่าสนใจว่ารุ่นนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ลองวิ่งผ่านพื้นเปียกหรือว่าส่วนที่โดนน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ drop เจ็ดเท่าเดิมนะครับกับ Cielo X วัน นะครับผมน้ำหนักต่างกันเยอะมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักที่ลงเหลือ สองร้อยยี่สิบห้า กรัมเนี่ยเรียกได้ว่ามาใกล้เคียงกับ Rocket X สอง คู่นี้แล้วนะครับผมใครที่เป็นแฟน Rocket X สอง นะครับที่บอกว่ารอรุ่นใหม่ไม่ออกมาสักทีนะครับ Cielo X วัน สองจุดศูนย์ ผมว่าน่าจะมาทดแทนกับ Rocket X สอง คู่นี้ได้นะครับ แต่ความโค้งของปลายเท้าเนี่ยเรียกได้ว่าแตกต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยนะครับ รุ่นนี้จะกลิ้งกว่าอย่างแน่นอนนะครับ รุ่นนี้น่าจะมีความมั่นคงรองเท้าได้ดีมากกว่า แต่ว่าน่าสนใจในเรื่องของน้ำหนักนะครับ ที่ลงมาใกล้เคียงกันกับ Rocket X สอง นะครับ โดยรวมเนี่ยเรียกได้ว่ามีความซิ่งมากขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่ทาง HOKA เขารับฟัง feedback จากนักวิ่งนะครับ จากผู้ใช้งานต่างๆนำ feedback จากรุ่นแรกนะครับ มาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงมาใส่ในรุ่น สอง นะครับ ไม่ว่าจะเป็น upper ที่โปร่งขึ้นเบาขึ้นระบายอากาศได้ดีขึ้น ส้นเท้าที่ปรับใหม่น่าจะช่วยในเรื่องของการล็อกเท้าได้ดีนะครับ พื้นชั้นกลางนะครับที่มีน้ำหนักที่เบาขึ้นนะครับผมพร้อมกับแผ่นคาร์บอนที่มีความซิ่งนะครับ แล้วก็ ปรับองศาให้โค้งมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในรุ่นก่อนหน้าเนี่ยถือว่าโค้งพอสมควรอยู่แล้วนะ รุ่นนี้โค้งมากกว่าเดิมก็น่าสนใจครับว่าเป็นอย่างไรทำให้รุ่นนี้นะครับภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า กรัม ถือว่าเบานะ เบากว่าเดิมหายไป สามสิบ เกือบ สี่สิบ กรัมเลยทีเดียวนะครับ กับไซส์ สิบจุดห้า ผู้ชายนะครับผม แล้วก็สีนี้คือสีแรกนะครับ จะวางจำหน่ายในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะครับ ที่ร้าน HOKA ร้าน Left Runner หรือว่าร้านค้าตัวแทนจำหน่ายอื่นๆนะครับ ในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครที่เป็นแฟน HOKA Cielo X วัน นะครับ ตอนนี้ สองจุดศูนย์ กำลังจะมาแล้ว เตรียมตัวกันได้เลยนะครับผมสำหรับการใช้งานเดี๋ยวต้องขอลองไปใช้งานก่อนสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมารีวิวให้กับทุกท่านได้ติดตามกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ